ซึ่งวันนี้ครับ อยู่ กันที่สนามระยองสเตเดียม ระยอง FC ครับมาในระบบ 4-3-3 ครับ นี่แฟนๆหนองบัวพิชญะก็มากันเยอะแล้วครับที่หลายคนก็อาจจะพักกิจอยู่ในจังหวัดระยองด้วยนะครับเอาละผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับระยอง FC มาเซตบอลที่คาตาโนฮิโรมิชิครับลาฟาเอลมาที่ยอดรักไหลต่อมาที่ชูลป้าแล้วพลิกบอลได้แล้วไหลต่อให้เลียวม้าขึ้นมาแล้วครับเลียวม้ามาทางซ้ายแล้วเลือกยิงเองครับจังหวะแรกครับ ปาปี โอ้แล้วมาเข้าทางแล้วตวัดแม่ยังเคลียร์ออกมาได้มาบอลมาให้กับศิวกร อภิวัฒน์ครับเห็นลวินเติมขึ้นไปแล้วครับทิ้งมาแล้ววินโมอ่องเติมขึ้นมาสุดเส้นแล้ววินเปิดคัตแบ็กมาเข้าทางเลี้ยวมาแล้วยิงข้ามคานครับโอ้โหครับลวินรอเพื่อนแล้วไหลย้อนมาที่ทางศิวกรครับเปิดโด่งไปแล้วมันปัดเอ้าปัดผิดเหลี่ยมนะอย่างดีครับมีทางอเล็กซานดราครับเคลียร์บอลขึ้นมาก่อนจังหวะแล้ว ต้องย้อนกลับมาเซตกันใหม่ครับที่ยอดรักกดด้วยซ้ายแล้วบอลแม่ จากกาวุธเติมมาทางขวา ไหลย้อนมาให้กับอานาวินนี่ตัวยกบอลแม่นจริงๆครับแล้วเปิดมาครับตรงหัวครับจาเดลโม่งจังหวะนี้ แม่ แล้วบอลสุดท้าย ถูกจาเดลออกครับเป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูครับ เนี่ยครับอานาวินได้โอกาสยกแล้วเป็นคนที่ยกบอลเหมือนกับรู้ใจกันมาแล้วครับนี่ครับจาเดลโม่งเต็มหัวแล้วครับแต่ยังควบคุมทิศทางไม่ได้แล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปเลยครับในจังหวะนี้โอ้โหครับ ทางหนองบัวพิชยะ วิ่งมาโวยกันเลยครับผู้ตัดสินก็ให้ดูนาฬิกาครับที่ข้อมือครับหมดครบ2 นาทีพอดีเลยครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเล่นแล้วครับทาง หนองบัวครับจะบุกจากซ้ายไปขวาครับซ้อนมาชูลาป้าเข้ามาเก็บบอลต่อมาเอาแล้วไม่ล้ำด้วยครับเรียวมาอิโตะขึ้นมาทางซ้ายครับมีสปีดด้วยครับเรียวมาเปิดเข้าไปด้านในแล้วลวินโมอองแปรแล้วโอ้โหครับ ทำหมูหกอีกครั้งครับสำหรับลวินโมอองครับเดี๋ยวไมโตะครับหลุดขึ้นมาจากริมเส้นแล้วไหลถวายพานให้ลวินครับสไลด์ไม่อยู่แล้วจับบอลจังหวะหนึ่งครั้งแล้วยิงสวนโอ้แล้วยิงสวนไม่ดีครับ นี่แหละครับเลียวมาเปิดถวายพานให้ลวินจับด้วยเท้าขวาแล้วยิงยัดแล้วมันต่ำไปติดขาแล้วบอลมากระดอนออกหลังครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับชูลป้าชี้แล้วตามจุดที่นัดไว้ นัดกันตรงไหน แล้วเปิดมาแล้วกิตติคุณครับแม่ ชกบอลมาเข้าทางศิวกรไหลไปที่วสุยิงสวนไปแล้วแปแล้วไม่เข้าครับโอ้โหครับลากบอลมาไหลย้อนมาเซตกันที่ศิวกร กายาโดเบิ้ลไปแล้วชูลป้าหลุดมาแล้วชูลป้าโอ้โหครับกิตติคุณ กายาโดเบิ้ลไปไม่ล้ำแน่นอนครับชูลป้าแล้วยกบอลมาปัดสุดมือพอดีครับแล้วบอลมันตกพื้นแล้วทิ้งบอลมาอีกครั้งครับเอาแล้วเป็นจ่าเดียวครับแปแล้วชาวินครับจังหวะนี้แปเข้าไปเอาผู้ตัดสินเป่า เดี๋ยวนะครับเหมือนจะเป็นประตูหรือเปล่าครับ อ้าวเป็นประตูครับของชาวินธีรวัฒน์ศรีหรือชาวินศรีจันทร์นั่นเองครับแหม แล้วเป็นประตูขึ้นนำของหนองบัวพิชยาครับ ชาวินนะครับเป็นขวัญใจของระยองมาก่อนแล้วครับวันนี้ทำประตูทีมเก่าได้ก็ไม่แสดงความดีใจมากจนเกินไปครับวันนี้เป็นประตูขึ้นนำที่ครับบอลทิ้งมาแล้วเป็นทางอเล็กซานดราแปมมาให้กับทาง ชาเดลแปไม่โดนกลายเป็นเจษดาเรียกเพื่อนให้มาช่วยรับบอลหน่อยยังไม่มีใครมาเจษดาไปคนเดียวครับไปแล้วสุดเส้นมาเจษดา cut back ไหมแล้วชิปมาเสาสองเลี้ยวมาเปิดเข้ามาชูลป้าแปเข้าเสาแล้วชูลป้าซ้ำโอ้โหครับเป็น super save อีกครั้งครับของกิตติคุณจำสุวรรณครับเลี้ยวมาไหลมาชูลป้าหวดด้วยซ้ายทีแรกปัดไปชนเสาแล้วมาเข้าทางซ้ำด้วยซ้ายติดเท้าซ้ายของทางกิตติคุณอีกครั้งครับแล้วเล่นสั้นๆครับเจษดาแล้วยกมาอีกครั้งชูลป้ามงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหครับเทียโก้ชูลาป้าครับทำประตูตีเสมอให้สำเร็จเรียบร้อยครับในนาทีที่ 73 ของการแข่งขันครับ แล้วชูลป้าครับเป็นประตูที่ 15 ของตัวเองแล้วด้วยครับ ยกมือสองข้างบอกเพื่อนตามสูตรแล้วยกมาหน้าปากประตูบอลลอยมาที่จุดชูลป้ามงแม่ ไหลย้อนมาครับเจษดาอ้าวเจษดามาแล้วครับเจษดาจิ้มบอลเอาแล้วครับเทพิทักษ์เจษดายิงขวาไม่แม่นเองครับโอ้โหครับไหลแม่นาวินครับนาวินต้องพลิกเข้าขวาก่อนครับแล้วถึงจะเปิดแม่นๆแล้วครับเอาแล้วอย่าให้เปิดแล้วครับอันตรายครับจังหวะนี้แล้วจาเดลได้มงครับข้ามคานไปก่อนโอ้โหครับยังมาเข้าทางแล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ เสมอกัน1-1ครับระยอง FC ว่ามาก่อนกันเลยครับ